สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่เอกนะครับ Family Focus วันนี้มาตีแบดแล้วก็ ใช้เวลาหลังจากที่ตีแบดแล้วเนี่ยสัมภาษณ์ผู้ปกครองทุกคนเลยที่ไปเมื่อวันเสาร์นะครับในการแข่งขัน Web junior no rang ครั้งที่2นะครับแต่สิ่งที่อยากจะทำเพราะว่าอยากจะทำความคุ้นเคยกับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคน แล้วก็ได้สัมภาษณ์ประสบการณ์ว่าเขารู้สึกยังไงในวันนั้นบ้าง อีกหนึ่งครอบครัวที่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นนักกีฬาด้วย แล้วก็ เขาเรียกเป็นนักกีฬามหาลัยนะครับ เล่นกีฬามาโดยตลอด แล้วก็เป็นนักกีฬามหาลัยแล้วมีประสบการณ์ครั้งแรกในการพาลูกสาวไปแข่งวันนั้นยังไงบ้าง สวัสดีครับพ่อโต้ครับ
สวัสดีครับ
พ่อโต้สาวพ่อโต้ชื่อ
อรณพันธ์วิชากรกุลน้องใบบุญ
คล้ายๆพรณัชชาซีตัสเลยนะ พรณพันธ์ตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้ว
ป.3 ครับ
โรงเรียน
โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา
แล้วเมื่อกี้ที่เกริ่นนำไปว่าเว็บจูเนียร์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกีฬาที่ลูกก็คือใบบุญเนี่ยน้องใบบุญเนี่ยไปแข่งครั้งแรกบรรยากาศวันนั้นช่วยเล่าความรู้สึกหน่อยในฐานะตัวเองเป็นอดีตนักกีฬาอะไรครับ
นักกีฬาเซปักตะกร้อครับ
ทีมมหาวิทยาลัย
ทีมมหาวิทยาลัยครับ
โอ้เล่นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่ประมาณป.2 ป.3
แล้วก็ใช้ เรื่องของคุณสมบัติเนี้ย
ใช่
เป็นโควต้าในการเรียน
โควต้านักกีฬาทุนครับ
โอ้เพราะฉะนั้นใครที่สนใจที่ว่าการเล่นกีฬาสามารถเป็นนักกีฬาทุนได้เนี่ยคงจะได้ข้อมูลในครั้งต่อๆไปแต่วันนี้ถามถึงวันอาทิตย์วันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนใบบุญเป็นนักกีฬา
ครับ
badminton ที่ไปทดลองเรียนจากเดิมที่ไม่ใช่นักกีฬามาก่อน
ใช่ก็ทดลองเรียนตั้งแต่ปีที่แล้วครับก็เรียนอาทิตย์ละ1ครั้งครับดูความชอบของเขาก่อนว่าเขาชอบหรือเปล่านี่ครับ
ครับ ตัดสินใจเลือกที่นี่
ที่นี่ที่ทีมวัดศิลป์ครับ
ใกล้บ้าน
โค้ชครูแบงค์ใช่ใกล้บ้านก่อนครับ
แล้วเลือกครูแบงค์เพราะอะไรดูโง่เฮงหรือว่าดูไง
ก็มาทดลองเรียนครับก็รู้สึกว่าน้องชอบ
เคยคิดไหมว่าตอนทดลองเรียนนะเดี๋ยวเราจะไปทดลองครูคนนั้นก่อนแล้วก็มาทดลองครูอีกคน
ไม่เคยครับไม่เคยก็ถ้าทดลองถ้ารู้ว่าเขาชอบกีฬานี้ก็คงจะส่งเสริมต่อไป
คือถ้าทดลองแล้ว อ๋อคือไม่ต้องไปเปลี่ยนทดลองครูคนใหม่แล้วใครที่จะทดลองครูนะครับทดลองทีละคนนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
<laughs> นะแล้วไงต่อเมื่อปีที่แล้วเรียนนานไหม
เรียนก็อาทิตย์ละครั้งเองแต่ก็รู้สึกว่าเขาชอบมากขึ้นก็ให้เรียนมากขึ้น
เป็น2ครั้ง
ก็จาก2ครั้งจากอาทิตย์ละครั้งก็เป็นอาทิตย์ละ2ครั้ง
ครั้งละประมาณ2ชั่วโมง
ครั้งละประมาณ2ชั่วโมงใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเปลี่ยนไปยังไงทำให้ไปเป็นแข่งขันแล้วเป็นนักกีฬาได้แล้วไปแข่งในวันเสาร์ที่ผ่านมาได้
ก็ ซ้อมต่อมาเรื่อยๆก็จากอาทิตย์ละ2ครั้งก็เป็น 3โควิดหยุดประมาณสัก
โควิดหยุดไปนานเลย 4 เดือน
4เดือนได้ก็เลยไม่ได้ซ้อมเลยก็เลยช่วงที่โควิดซาซาก็กลับมาซ้อมใหม่ประมาณสัก
ใช่
2-3 เดือนที่ผ่านมารู้สึกว่าเขาเอาจริงมากขึ้นมีเป้าหมายมากขึ้น
แล้วพอมีทัวร์นาเมนต์นี้มาครูแบงค์บอกปุ๊บก็
ก็ทดลองใช่ก็ทดลองน้อง
ไม่ลังเลเลย
ให้ทดลองแข่งดู
บรรยากาศวันนั้น
บรรยากาศ น้องตื่นเต้น
ใบบุญตื่นเต้น
ใช่ในแมตช์แรกก็รู้สึกว่าตื่นเต้น
เขาเสียใจไหม
เหมือนจะเสียใจในแมตช์แรกครับก็ยังทำใจไม่ค่อยได้ไม่เคยแข่งขันครั้งแรกนี่ครับครับ
แล้วเรามีวิธีปลอบหรือคุยกับเขายังไงวันนั้น
ก็ให้ทดลองก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวครูเขาก็จัดการของเขาเอง
ปล่อยหน้าที่โค้ชละ
ใช่ใช่ใช่
ในฐานะเป็นนักกีฬารู้ว่ามันเป็นธรรมชาติ
ใช่ ใช่ในครั้งแรกครับ
โอเค สุดท้ายนะ เดี๋ยวคงมีโอกาสได้คุยกับพ่อโต้มากขึ้นนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะการเป็นนักกีฬาเนี่ยบางทีถ้าเรามีแมตช์การแข่งขันนะพ่อโต้ช่วยพากย์ได้ไหม ช่วยแบบบรรยายช่วยอะไรได้ไหม
ต้องลองแต่ก็
ต้องลองนะต้องลองนะอะไรที่ไม่เคยเอาแบบสนุกสนุกนะครับบรรยากาศ
ไม่ค่อยถนัด
Family นะครับวันนี้
ครับ
Family Focus ก็คือมาโฟกัสเรื่องของกีฬาสำหรับครอบครัว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ชวนพ่อแม่พี่น้องที่รู้จักกันนี่แหละมาทำกิจกรรมด้วยกันเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวลูกเราแข่งกันนะ ใบบุญกับน้องซีตัสแข่งเนี่ยเราอาจจะต้องช่วยกันพากย์
ครับ
เพราะไม่รู้จะจ้างใครพากย์นะ อ่ะ สุดท้ายอยากจะแนะนำหรือบอกครอบครัวที่ยังไม่ได้ให้ลูกเริ่มต้นมาฝึกฝนกีฬาเลยว่ายังไงบ้าง
เวลาว่างให้มีประโยชน์แค่นั้นเอง ห่างออกจาก เกมห่างจากคอมพิวเตอร์บ้างเนี่ยเพราะตอนนี้มันเรียนออนไลน์เยอะ
อืม อืมอืม ครับ
ครับก็เอามาปล่อยพลังบ้าง
อืม
ก็รู้สึก มีความสุขเขาก็มีความสุขเด็กก็มีความสุข
แล้วอย่างใบบุญเขามีการติด ที่จะเล่นเกมหรือติดดูโทรศัพท์อะไรบ้างไหม
ก็มีอยู่แล้วตามภาษาเด็กใช่ธรรม
ธรรมชาติ แล้วพอมีกีฬา
ก็ห่างไปได้วันหนึ่งก็3-4 ชั่วโมง
เยอะมากเนาะเยอะมากเยอะมากโอเคเพราะฉะนั้นก็ใครที่
ก็ดีครับ
ชมอยู่นะครับยังมี episode ต่อๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬานะครับ ศิลปะนะครับหรือว่ากิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆที่เป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวเนี่ยเราจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้พี่เอกกับพ่อโต้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปบ๊ายบายทุกคนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปกด stop
ความรับผิดชอบคือทั้งเรื่องเรียน